สวัสดีน้องๆนักศึกษาแพทย์และนักศึกษาพยาบาลทุกคนค่ะ วันนี้พี่หมอขอมาแนะนำหลักสูตรการเรียนรู้ออนไลน์เรื่อง การลดการตีตราและการเลือกปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับ HIV ในสถานบริการสุขภาพสำหรับนักศึกษาแพทย์และนักศึกษาพยาบาล ในรูปแบบ e-learning ในหลักสูตรมีอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่พี่หมอต้องมาแนะนำหลักสูตรนี้ พี่หมอเห็นว่าหลักสูตรนี้มีความน่าสนใจ และจะเป็นการเตรียมความพร้อมให้น้องๆนักศึกษาแพทย์และนักศึกษาพยาบาล ที่ต่อไปจะต้องเป็นผู้ให้บริการด้านสุขภาพต่อผู้ติดเชื้อ HIV และกลุ่มเปราะบางต่างๆ ได้มีความรู้และมีทัศนคติที่ดีต่อผู้รับบริการ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตีตราและการเลือกปฏิบัติในสถานพยาบาล ซึ่งน้องๆสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองตามความสะดวกและความต้องการเลยค่ะ โดยเนื้อหาของหลักสูตร e-learning มี 6 หน่วยการเรียนรู้ ดังนี้ค่ะ หน่วยที่ 1 ความหมายของการตีตราและเลือกปฏิบัติ ซึ่งจะเป็นบทเรียนเริ่มต้นให้น้องๆรู้ความหมายของคำว่าการตีตราและเลือกปฏิบัติ รู้ปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดการตีตราและเลือกปฏิบัติ และรู้จักกลุ่มเปราะบางต่างๆที่มักจะถูกตีตราและเลือกปฏิบัติค่ะ หน่วยที่ 2 การตีตราและเลือกปฏิบัติในสถานพยาบาล การเรียนเรื่องนี้จะทำให้น้องๆได้เห็นสถานการณ์จำลองของการตีตราและเลือกปฏิบัติที่เกิดขึ้นในสถานพยาบาล และจะบอกถึงแนวทางในการลดการตีตราและเลือกปฏิบัติค่ะ หน่วยที่ 3 ความกลัวกับการตีตราและเลือกปฏิบัติ แน่นอนค่ะว่าความกลัวเป็นเรื่องปกติ พี่หมอเข้าใจได้ สิ่งสำคัญคือเราต้องตระหนักรู้ความรู้สึกตัวเอง ควบคุมการแสดงออก รวมทั้งหาวิธีการป้องกันตนเองจากการติดเชื้อ HIV โดยไม่ไปตีตราและเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ HIV นะคะ หน่วยที่ 4 ผลกระทบของการตีตราและเลือกปฏิบัติต่อการแพร่ระบาดของเชื้อ HIV เรื่องนี้น้องๆจะได้เห็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงการเข้ารับบริการ การไม่มาตามนัด หรือการไม่กล้ารับประทานยา ซึ่งจะทำให้เราเปิดใจรับฟัง มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจต่อผู้ติดเชื้อ HIV มากขึ้นค่ะ หน่วยที่ 5 ช่องทางการติดต่อของเชื้อ HIV และความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง เรื่องนี้น้องๆจะได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าเชื้อ HIV ไม่ได้ติดต่อกันได้ง่ายๆนะคะ ซึ่งเราต้องพิจารณาตามหลัก QQR ในการประเมินความเสี่ยงของการติดเชื้อ HIV ค่ะ และหน่วยที่ 6 มาตรฐานการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ HIV ในเรื่องนี้เราจะได้รู้จักกับมาตรฐานการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ หรือ Standard Precautions ว่ามีอะไรบ้าง เช่น วิธีการป้องกันเข็มทิ่ม ตำ บาด เลือด หรือสารคัดหลั่งกระเด็นเข้าตาระหว่างปฏิบัติงาน เป็นต้น รวมถึงการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ HIV และโรคติดเชื้อที่สามารถติดต่อได้ทางเลือด และสารคัดหลั่งจากร่างกายค่ะ นอกจากนี้ยังมีความรู้เกี่ยวกับหลักการ U เท่ากับ U ที่ว่าตรวจไม่พบจะไม่ถ่ายทอดเชื้อ ซึ่งเป็นหลักการที่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV เข้ารับการตรวจเลือดหาการติดเชื้อ และเข้าสู่การรักษา HIV เร็วขึ้น ร่วมกับส่งเสริมการมีวินัยการกินยาต้าน HIV ที่ดี เมื่อตรวจไม่พบเชื้อ HIV ในเลือด ก็จะไม่ถ่ายทอดเชื้อให้คู่เพศสัมพันธ์และผู้อื่น ซึ่งเป็นหลักการที่จะช่วยลดการตีตราตนเองของผู้ติดเชื้อ HIV และลดการตีตราจากครอบครัวและสังคม ทำให้ผู้ติดเชื้อ HIV อยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างปกติสุขค่ะ โดยการเรียนรู้จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที สามารถเข้าไปศึกษาด้วยตัวเอง ตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ เข้าสู่เว็บไซต์ e-learning ลงทะเบียน ทำแบบทดสอบก่อนเรียน เริ่มเข้าสู่บทเรียน ทำแบบทดสอบหลังเรียน เรียนผ่านแล้วก็รับใบประกาศนียบัตรได้เลยอะหากหยุดเรียนกลางคันก็ยังกลับมาเรียนต่อได้ ไม่ต้องเริ่มใหม่ค่ะ หลังจากเรียนจบแล้ว พี่หมอก็หวังว่าน้องๆนักศึกษาแพทย์และนักศึกษาพยาบาลทุกคน จะมีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงความสำคัญของการลดการตีตราและการเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ HIV สามารถให้บริการได้อย่างเท่าเทียม และยึดผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง ซึ่งจะช่วยเพิ่มการเข้าถึงบริการได้มากขึ้นนะคะ สามารถเข้าเรียนโดยสแกนผ่าน QR Code นี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ